ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ เห็ดที่นี่นะคะจะมีความพิเศษก็คือสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะคะ ดินดีน้ำดีค่ะ รสชาติของเห็ดนะคะ จะแตกต่างจากที่อื่น จะล้างง่าย รสชาติอร่อยนะคะ รูปลักษณ์มีความสวยงามค่ะ
ค่าบริการที่ได้เนี่ยมันจะไปพัฒนาป่าให้ป่านั้นอยู่ยั่งยืน มีความอุดมสมบูรณ์ ลูกหลานจะได้ใช้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับ คือกินเล่นๆนะครับ ไม่ต่ำกว่า10 ล้านนะครับ
รถประมาณกี่คันครับ
รถประมาณ100คันครับ
อ๋อแล้วคนประมาณ
คนนี้ประมาณ700-800คันได้
อ๋อ
ครับ
ระยะทางประมาณกี่กิโลนะครับเมื่อกี้ที่เห็นรถ
ที่รถจอดใช่ไหมครับ
ครับ
โลประมาณโลครับ
โลกว่า
ครับโล
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับที่เขาเก็บ20 บาท
ก็ ดีนะครับมัน ถือว่ามันก็ไม่แพงนะครับ
ใจเย็นๆค่ะ
คนละส่วนกันยังงงอยู่เอ้าไหนว่าจอมไม่ใช่หน้าตายเนี่ยไอ้คนขาวได้เนี่ยว่ะก็ยังงงอยู่
ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดละโงกนะคะ จะเป็นละโงกเหลืองค่ะ ในส่วนนี้จะมีรสชาติอร่อยแล้วก็ราคาแพงค่ะ ที่เขานำไปขายกันนะคะ
ประมาณกี่โลเท่าไหร่
กิโลละ 200ถึง300 เลยค่ะ
เห็ดผึ้งนะครับ ให้ดูข้างในนะครับ นี่เป็นเห็ดผึ้งเหลืองนี่ครับ กินได้ครับ อันนี้มันเป็นเห็ดน้ำหมากแดงนะครับ กินได้ครับ เห็ดตัวนี้ครับ นี่ครับ เห็ดน้ำหมาก อันนี้เราต้องสังเกตดูครับ ดูใบมันด้วยครับนี่ เห็ดที่มีพิษมันจะออกยางนะครับ เวลาหักไปมันจะออกยาง แต่อันนี้เขาเรียกเห็ดไส้เดือนนะครับ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากชำนิครับ
ใช้เวลาเก็บนานไหม
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
อันนี้เห็ดอะไรครับ
เห็ดอะไรเห็ดหน้าแดง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาครับ
ราคาเห็ดนี่ขายไง
โลละ150 บาท
นี่นะครับ
อันนั้นถุงละ100
มีเห็ดเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ เดี๋ยวสายๆ9 โมงก็จะมีลง
อ๋อ
นี่เห็ดอะไรครับ
เห็ดละโงกจ้า
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ250จ้า
ใช้เวลาเก็บนานไหมครับ
ประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆนะคะ
เห็ดที่นี่นะคะจะมีความพิเศษก็คือสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะคะ ดินดีน้ำดีค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการอนุรักษ์ของเรานะคะ พื้นที่แต่ก่อนตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขาหัวโล้นค่ะ มีการบุกรุกพื้นที่ป่ามาก่อน ซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ดูแลรักษามาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ถามว่าหน้าเห็ดเนี่ยคนเยอะมาก ป่าถูกทำลายเยอะมาก พวกเราก็จะมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือมีการปลูกต้นไม้เข้าไปทดแทน แล้วก็มีการเติมเชื้อเห็ดนะคะ ซึ่งเชื้อเห็ดเนี่ยเรานำเห็ดมาจากเขาอังคาร แล้วเราก็ทำเป็นเชื้อนะคะ มีการบ่มเพาะ เชื้อเข้าไปแล้วก็นำไปเติมปัจจุบันนี้เห็ดเขาพระอังคาร มีความเยอะมาก แล้วก็มีความหลากหลายค่ะ สิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือ การล้างเห็ดหรือรสชาติของเห็ดนะคะ จะแตกต่างจากที่อื่น จะล้างง่ายรสชาติอร่อยนะคะ รูปลักษณ์มีความสวยงามค่ะ
ค่าบริการที่ได้เนี่ยมันจะไปพัฒนาป่าให้ป่านั้นอยู่ยั่งยืน มีความอุดมสมบูรณ์ ลูกหลานจะได้ใช้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับ ถ้าหลายๆป่า ล้มไปก็เรียกป่ามันตาย มีป่าแต่ไม่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ไม่มีของป่า นะครับ ผมสอบถามดูอย่างพี่น้องที่มาจากที่อื่น ถามว่าบ้านท่านมีป่าไหมมีแต่ไม่มีของป่าให้เก็บ นั่นเป็นเพราะว่าไม่สามารถจะบริหารจัดการให้สิ่งแวดล้อมมันมีความหลากหลายทางชีวภาพ เราต้องการสร้างจิตสำนึกให้คนที่มาเนี่ย ให้เขากลับไปคิดว่า บ้านเขาก็มีป่า แล้วทำไมไม่บริหารจัดการเหมือนเช่นทางเราเนี่ย เราขอเป็นแบบอย่างให้เขา ถ้าสมมุติว่าเขาคิดได้ แล้วช่วยกันสร้างป่ามากๆเนี่ย ป่ามันก็จะสมบูรณ์ทั่วประเทศเรานี่ว่างั้นเถอะครับผม รายได้จากป่าตรงนี้ถ้าตีเป็นมูลค่าออกมาก็ไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทนะครับ ทีนี้เรายังไม่ได้รวมของคนในชุมชนเราซึ่งเข้าออกเข้าออกเรานี้ไม่ได้เก็บสถิติ คือตีเล่นๆนะครับ ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านนะครับ